สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมไฟเออร์นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวครับผมหลังการใช้งานครับผมจากเจ้าโน้ตบุ๊ก ASUS TUF Gaming นะครับผมตัวนี้เป็นตัว DT นะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่สเปคคร่าวๆก่อนนะครับผมก่อนจะไปพูดถึงหลังการใช้งานนะครับผมตัวนี้ก็เป็น CPU AMD Ryzen 7 นะครับผม 3750H นะครับผมการ์ดจอใช้เป็นของ NVIDIA GeForce GTX ครับผม 1650 นะครับผม ตอนนี้เป็นแรม8 จิกนะครับผมบัส2666 นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวขอบจอบางด้วยนะครับผม แล้วก็มีไฟ RGB ด้วยนะครับผมแน่สีสันก็สดใสสวยงามนะครับผม มาผมเราจะมาพูดถึงครับผมหลังการใช้งานนะครับผมของเจ้าตัวนี้นะครับผมคือ ก่อนที่ซื้อมาเราก็ได้รีวิวให้ดูแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวหลังการใช้งานนะครับผมหลังจากใช้งานประมาณ 6-7 เดือนนะครับผมที่ผ่านมาก็ เขาบอกว่าตัวนี้ก่อนจะซื้อนะครับผมไปดูในแต่ละรีวิวนะครับผมก่อนจะซื้ออะไร ต้องไปศึกษาดูก่อนนะครับผมไปดูในรีวิวนะครับผมเขาก็บอกว่า เจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะมีปัญหาเรื่องกับความร้อนนะครับผมแล้วก็พวกพัดลมอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ใช้มานะครับผมก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับผมก็ คลิปที่ดูตอนนี้ก็ใช้เครื่องเจ้าตัวนี้นะครับผมตัดให้ดูนะครับผม คลิปออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะผมก็เจอแค่ ปัญหาพัดลมนะครับผมเวลาเราทำงานหนักหรือว่าเรา render นะครับผมก็เสียงพัดลมก็จะดัง แบบ ยังไงล่ะบอกไม่ถูกก็น่ากลัวสักเล็กน้อยนะครับผม มีคนเดินผ่านเขายังบอกว่าฝนตกเลยเหรอครับคือมันดังแรงมากนะผมมันจะดังตอนที่มันทำงานหนักๆเฉยๆครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นตอนธรรมดาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็เล่นเกม เข้า YouTube ฟังเพลง ท่องอินเทอร์เน็ตก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับผมเล่นเกมก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็สำหรับใครที่ อยากจะซื้อตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว DT นะครับผมเห็นมันจะมีก็เห็นน่าจะมี DT DY นะครับผมหรือไม่ก็ DU ประมาณนี้แหละครับผมก็จำไม่ได้แต่ผมศึกษาแต่ตัว DT นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้ก็ลองไปดูรีวิวก่อนก็ได้นะครับผมไปดูรีวิวก่อนก็ได้ผมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับผมอย่างกับผมเนี่ยผมจะซื้อผมก็ไปดูรีวิวก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงครับผมแต่ว่าใจผมไม่ค่อยอยากได้ตัวนี้เท่าไหร่ผมอยากได้ อะไรว่า ROG นะครับผมสติ๊กนะครับผมแต่ว่า ตังค์ไม่พอครับผม <laughs> ตังค์ไม่พอก็ได้ตัวนี้มานะครับผมก็ถามว่าใช้งานดีไหมก็ดีอยู่นะครับผมก็มันไม่ได้ด่าใครนะผมก็ยังใช้งานดีอยู่นะครับผมก็พอไปวัดไปวาได้นะครับผมก็เล่นเกมอยู่นะครับผมแล้วก็เข้าโปรแกรม แต่งภาพของโปรแกรมตัดต่อผมก็ลื่นๆไหลนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ลองตัดต่อคลิป 4K ดูนะผมเดี๋ยวจะลองตัดต่อคลิป 4K ดูนะครับผมว่ามันได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรก็จะมาพูดให้ฟังนะครับผมมาแนะนำนะครับผมยังไงก็ก่อนจะตัดสินใจซื้อควรดูรีวิวก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม